อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม 69 โทร 092-409-4422
A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม 69 ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย โทรเลย 098 965 5964
สวัสดีค่ะ วันนี้เฟยจะพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ฟาโรห์เฮาส์จังหวัดอุดรธานี ร้านฟาโรห์เฮาส์ตั้งอยู่เลยโลตัสอุดร มาทางแยกบ้านเลื่อม ร้านอยู่ฝั่งซ้ายมือ เริ่มต้นจากแค่เป็นตัวแทนขายเมล็ดกาแฟและเครื่องชงกาแฟเล็กๆเท่านั้น แต่พอลูกค้าเริ่มถามถึงของกิน ก็เลยกลายมาเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาเมนูอาหารและขนม จนปัจจุบันขยายเป็นร้านใหญ่บรรยากาศร่มรื่น เมนูที่มาแล้วห้ามพลาดเด็ดขาด ข้าวคลุกกะปิ เมี่ยงทอด พิซซ่า smoked salmon สไตล์โฮมเมด โทมาฮอกสำหรับสายเนื้อ เมนูที่มาแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดเลยก็คือ สลัดยำใหญ่ เมนู signature ของทางร้าน น้ำสลัดคือทีเด็ดเลยค่ะ จนต้องเอามาขายแยก เครื่องแน่นมาก ทั้งกุ้ง หมู ไข่ แฮม ผักสดเต็มจาน ต่อด้วยซี่โครงหมูอ่อนราดซอส เมนูระดับตำนานกว่า 20 ปี คัดเฉพาะซี่โครงหมู ส่วนที่อ่อนที่สุดเคี่ยวจนนุ่ม ราดซอสฉ่ำๆ รสชาติหอมหวานเค็มพอดี และร้านนี้ยังเป็นร้านที่ใช้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเลยนะคะ ทั้งคนพื้นที่และนักท่องเที่ยว แนะนำว่าอย่าพลาดเลยค่ะ ร้านฟาโรห์เฮาส์จังหวัดอุดรธานี เปิดทุกวัน 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 065-401-7432 ถ้าใครกำลังมองหาร้านอร่อยๆ บรรยากาศดี จังหวัดอุดร อร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm ค่ะ